มาถึงช่วงข่าวดี ข่าวดีประจำวันนี้ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่แปด ข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือ บรรดาศิษย์ติดตามพระองค์ไปด้วย ทันใดนั้นเกิดพายุแรงกล้าในทะเลสาบ คลื่นสูงจนไม่เห็นเรือ แต่พระองค์บรรทมหลับ บรรดาศิษย์จึงเข้ามาปลุกพระองค์ ทูลว่า พระอาจารย์เจ้าข้าช่วยด้วยเถิด เรากำลังจะพินาศอยู่แล้ว พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ทำไมจึงตกใจกลัวเล่า ท่านช่างมีความเชื่อน้อยเหลือเกิน แล้วทรงลุกขึ้นบังคับลมและทะเล ท้องทะเลก็สงบราบเรียบ คนทั้งหลายต่างประหลาดใจพูดว่า ท่านผู้นี้เป็นใครหนอ ลมและทะเลจึงยอมเชื่อฟังเช่นนี้ พระเยซูเจ้าเสด็จลงเรือ บรรดาศิษย์ติดตามพระองค์ไปด้วย ทันใดนั้นเกิดพายุแรงกล้าในทะเลสาบ คลื่นสูงจนไม่เห็นเรือ แต่พระองค์บรรทมหลับ บรรดาศิษย์จึงมาปลุกพระองค์ทูลว่า พระองค์เจ้าข้าช่วยด้วยเถิดเรากำลังจะพินาศอยู่แล้ว พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าทำไมจึงตกใจกลัวเล่า ท่านช่างมีความเชื่อน้อยเหลือเกิน คุณผู้ฟังครับท่ามกลางพายุ ท่ามกลางพายุแห่งความทุกข์ยากความลำบาก ที่โถมประดังเข้ามาในชีวิตของเราอย่างไม่ทันตั้งตัว บางครั้ง บางครั้งก็ทำให้เราเกิดความไม่สงบ หลายครั้งทำให้เราเกิดความกลัว บ่อยครั้งทำให้เราไม่มั่นใจ และในสิ่งเหล่านี้เองจะนำเราไปสู่การยึดเหนี่ยวบางอย่างที่ใกล้ตัว ที่ไม่ถูกต้อง แม้ว่าจะรู้ตัวก็ตาม แต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์กลับให้กำลังใจ แสดงถึงพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ที่อยู่เหนือกว่าสิ่งสร้างทั้งมวล ใครก็ตามที่มีความเชื่อมั่นในพระองค์ แม้ว่าจะเกิดคลื่นพายุในชีวิตสักกี่พันครั้ง พระองค์ก็สามารถช่วยให้สงบได้ ทำไมจึงตกใจกลัวเล่า ท่านช่างมีความเชื่อน้อยเหลือเกินขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ